เรามาดูกันที่มาตรการป้องกันหน่วยเลือกตั้งนะครับทางผู้อำนวยการศรสยืนยันนะครับว่าจะดูแลหน่วยเลือกตั้งและประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเต็มที่เนื่องจากเป็นห่วงการสร้างสถานการณ์จากม็อบประชาธิปัตย์ครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรสเปิดเผยกรณีที่ศาลแพ่งมีคำสั่งไม่เพิกถอนการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยยืนยันว่าศรสยังคงปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักกฎหมายและไม่ใช้ความรุนแรง ส่วนการเลือกตั้งทั่วไปในวันพรุ่งนี้ผู้อำนวยการศรสระบุว่าจะดูแลผู้ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเต็มที่ ซึ่งหากม็อบประชาธิปัตย์ออกมาขัดขวางการเลือกตั้งอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายได้ระหว่างผู้ที่ต้องการออกไปใช้สิทธิ์กับกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ รวมถึงหน่วยเลือกตั้งที่มีกลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในพื้นที่ด้วย พร้อมกันนี้ก็ย้ำว่ากลุ่มผู้ชุมนุมและพรรคประชาธิปัตย์พยายามจะสร้างความปั่นป่วนให้เกิดสถานการณ์จนไม่สามารถเกิดการเลือกตั้งได้ ส่วนผู้ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ก็ไปลงบันทึกประจำวันเพื่อรักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ในภายหลัง โดยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะเป็นผู้กำหนดวันเลือกตั้งใหม่ต่อไป
ศรสก็ยึดหลักกฎหมาย ยึดหลักพระราชกำหนดตามปกติ ถ้าดีที่สุดง่ายที่สุดกปปสก็อย่าไปขัดขวางเขาสิ คุณมีสิทธิ์คุณก็ไม่เลือก พรรคที่คุณไม่ชอบเอาละวันนี้ คุณไม่ชอบเพื่อไทย คุณก็กลั้นใจเลือกพรรคอื่นไป หรือไปโหวตโนก็ได้ ถ้าคุณไปยืนขวาง หน้าทางเข้าเลือกตั้งอะ รับรอง
ทีนี้กำลังเจ้า
โดนแน่
กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปดูแลแต่ละหน่วยมี
ถ้ากปปสอยากหาเรื่องอ่ะ มันดูยังไงก็ ลำบาก มันไม่จำเป็นต้องตีกันทุกหน่วยนี่ ตีกันบางหน่วยก็มีเรื่องแล้ว แต่ไอ้ทุกหน่วยเนี่ย เขาคงไม่มีกำลังเขาจะไปปิดเขต ไม่ให้เอาบัตร และเอาหีบออก
มีมีมีหน่วยเลือกตั้งที่น่าจับตามองแล้วจะต้องจับตาเป็นพิเศษนี้มีประมาณเท่าไหร่คะ
สุ่มเสี่ยง
ก็ไอ้เขตพวกประชาธิปัตย์อยู่อะ ไอ้พวกสกสข
ถ้า
เอาอย่างนี้กปปสร่วมกับประชาธิปัตย์สร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศ
ผู้อำนวยการศรสระบุว่าหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยมีความสำคัญเท่ากันไม่เพียงแต่หน่วยเลือกตั้งที่มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไปเลือกตั้งเท่านั้น พร้อมยืนยันว่าตนเองจะเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างแน่นอน ส่วนกรณีการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นโมฆะหรือไม่ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังเปิดเผยด้วยว่านายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์มีความขัดแย้งกับกลุ่มนายทุนธุรกิจรายใหญ่จนอาจทำให้มีการลอบประทุษร้ายได้ซึ่งนายสุเทพรู้ตัวดี